นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป
ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้
Congrats ด้วยนะครับพี่ๆขอแสดงความยินดีกับ
นี
พี่ๆด้วยนะครับ
้
แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะบ๊ายบาย
เมื่อเราต้องไป
พวกหนูขอให้พี่พบเจอแต่สิ่งดีๆ
ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจ
มีแต่รอยยิ้มในทุกช่วงเวลา
ว่าเพราะอะไร
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ๆเคยมอบให้พวกหนู
เมื่อเราต้องไป
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือคำแนะนำ พวกพี่จะอยู่ในความทรงจำของพวกหนูตลอดไป
พบเพื่อนใหม่
ขอให้พี่ๆมีความสุขในชีวิตนอกรั้วมหาลัยได้งานดีๆทำในสิ่งที่พวกพี่ตั้งใจไว้เลยนะคะ
ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
ขอให้พี่ๆมีความสุขในชีวิตนอกรั้วมหาลัยได้ทำงานในสิ่งที่ชอบนะครับ
ว่าจะรอ
สู้นะคะ
ถ้าวันนี
Congrats นะคะพี่ๆก็ขอบคุณระยะเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมานะคะ
้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจ ต้องใช้เวลา
แล้วก็ ขอให้ชีวิตหลังจากนี้มีความสุขมากๆนะคะ
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
รักพี่ๆทุกคนนะคะอย่าลืมกลับมาหาพวกน้องนะ
อยากจะคิด
Congratulation นะคะพี่
เป็นจะได้ เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ
Congratulations Congratulations พี่บัณฑิตนะคะ ขอให้พวกพี่โชคดีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ขอให้พี่โชคดีกันทุกคนเลยนะคะ
ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆ แล้วก็มีงานทำดีๆในวันข้างหน้านะคะ
ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้พี่โชคดีนะคะว่างๆก็มาหาน้องๆที่ภาคเคมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะขอมอบบทเพลงให้กับพี่ๆนะคะ one two three ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี Congratulations ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ
ก่อนที่พี่ๆจะจบออกไปจริงๆ พวกเราก็อยากจะมาขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่ใส่ใจเราตั้งแต่เข้ามาเรียนที่นี่ พี่ๆพูดกับเราเสมอว่า คณะนี้อะจบยาก เรียนหนักไม่ต่างจากคณะอื่นๆเลย
กิจกรรมก็คือมีมาไม่ขาดเลยเพราะว่าอยากจะให้พวกเราเตรียมตัวให้ดี พวกเราก็เลยอยากที่จะส่งต่อสิ่งดีๆแบบเนี้ยให้กับรุ่นถัดๆไปให้ได้รับ
พวกเราก็อยากเห็นพวกพี่ๆทุกคนเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมคิดถึงพวกเรากันด้วยนะ ถ้าพวกพี่ๆมีเวลาก็อย่าลืมแวะมาเจอมาทักทายกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกหนูเป็นตัวแทนจากนิสิตเคมีชั้นปีที่ 3 นะคะ ก็จะมาขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเคมี 40 ทุกคนนะคะ ที่เรียนจบการศึกษาแล้ว แล้วก็ขอให้พี่ทุกคนมีงานที่ดีทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกหนูแล้วก็กลับมาหาพวกหนูด้วยนะคะ
ค่ะ หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่คอยดูแลเรื่องกิจกรรมเรื่องการเรียนที่คอยให้คำปรึกษาพวกหนูนะคะ
สุดท้ายนี้หนูขอแสดงความยินดีให้กับพวกพี่ๆทุกคนนะคะ
Congratulation นะคะ
ค่ะพวกหนูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตการทำงานที่ดีนะคะ
Congratulation ค่ะ
Congratulation ค่ะ
พี่สุดยอดทุกคนเลย
Congratulation นะคะ พี่ๆก็ขอให้พี่ๆนะคะ ได้งานที่สมดังปรารถนา แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆหนูออร์แกนรหัส 61030603 นะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปี 4ทุกคนด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีครับพี่ขอแสดงความยินดีกับพี่นะครับที่จบปี 4 แล้ว Congratulation นะครับ ขอขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกผมมาตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับรุ่นพี่ทุกคนยินดีด้วยนะครับที่จบการศึกษาในปีนี้ขอให้รุ่นพี่มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรุ่นพี่ทุกคนขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่สำเร็จการศึกษานะครับ ในอนาคตก็ขอให้รุ่นพี่ได้งานทำที่ดี และก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีครับขอบคุณครับ
ส่วนผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่จบการศึกษาได้นะครับ แล้วก็ขอให้ชีวิตวัยทำงานมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับขอบคุณครับ